อ่าฮะ เอางั้นวันนี้เราก็ว่ากันตามนี้คุณสุปานพรุ่งนี้เสาร์เสวนาจะไป
นี่แหละ
ว่ากันด้วยเรื่องอะไรบ้างเนี่ย
พรุ่งนี้เนี่ยช่วงเกาะติดเลือกตั้งนะครับใครจะเป็นนายกคนต่อไปเนี่ยเขาให้อาจารย์สุวิชาเป้าอารี
ผมว่า อืม
นิดาโพมาคุย
อ่าฮะ
คือก็คิดเหมือนกับที่เสียงสะท้อนสื่อทำอ่ะก็คือโค้งสุดท้ายของโพลเลือกตั้งเพราะว่า
อืมฮึ
มันมีข้อห้ามใน7 วันห้ามเสนอผลโพลไง
ครับใช่ อ่าฮะ
แต่นั้นนะผมเอามือทำโพลใต้ดินมา
อืม
คือมือทำที่ผมคุยเนี่ยคือเอามือทำโพลที่เป็นมือปืนรับจ้างทำให้มหาลัยต่างๆอ่ะ
อืมฮึ อ่าฮะ
คนนี้จะเป็นคนรับจ้างทำโพลให้กับทุกหลายมหาลัยแต่ว่าไม่สามารถเปิดเผยชื่อได้
ครับ อืมเป็นนินจา
นะแล้วก็เวลา
<laughs> เออ
เสนอผลนี่ผู้บริหารสถาบันเขาต้องเป็นคนเสนอไง
ใช่ใช่
ตอนนี้ก็เขาคุยไปแล้วก็โอ้โหแบบถ้าใครฟังนะก็จะร้องอ้อเลยอ๋อโพลทำกันแบบนี้โพลปิดทำแบบนี้โพลเปิดเป็นแบบนี้โพลชี้นำเป็นแบบนี้เขาโกงโพลทำแบบนี้นะ
อ่าฮะ อืม อืม ครับ อ่าอ่าฮะ ครับ
ก็
อ๋อนั่น
แล้วก็ประเด็นอื่นๆก็คงไม่มีอะไรอะฮะก็คงจะตามเรื่องหลักๆอย่างเรื่องของคุณแอมหน่อยก็จะต้องตาม
อืม อืม อืม
คุณนาแล้วก็เรื่องค่าไฟคือเรื่องค่าไฟเนี่ยผมคิดว่าคนเราทำสื่อเนี่ย
ครับ
ทั้งสื่อกระแสหลักและสื่อโซเชียลต้องช่วยกันขยับ
อืม ครับ
เพราะอะไรไหมคุณศักดิ์ชัยพี่ทวีและท่านผู้ชม ก่อนนี้หน้านี้เราไม่รู้เลยนะเราจะได้ยินบอกตลอดเลยนะว่าค่าไฟมันลดไม่ได้ค่าไฟมันลดไม่ได้
อืม
ณวันนี้มันเต็มหน้าฟีดไปหมด หน่วยงานหลัก
เออ
ทางเรื่องของธุรกิจไม่ว่าจะเป็น สภาอุตสาหกรรม
ครับ
นะครับสภาหอการค้า
อืม
สมาคมธนาคารเขาออกมาด่าหน้าเลย
อืม
ไล่ที่เห็นว่า ปัญหามาจากไหน1 2 3 4 5การคิดต้นทุนมันผันแปรยังไง
ครับ อ่า
แล้วไปดูพรรคการเมืองที่ออกมาแถลงล่าสุดในการหาเสียงซึ่ง4พรรค
ครับ
ในเกือบใน10กว่าพรรค
อืม
เป็นพรรคร่วมรัฐบาลที่ผ่านมา
อืมใช่
บอก เสนอนโยบายมันแก้ได้
เออ ครับแล้วอยู่กันมา8 ปี
เอาไม่เป็นไรที่ผ่านมาคุณไม่ทำอะไรผมไม่ว่า
โอเคเออ
แต่มันทำให้ผมเห็นว่ามันแก้ได้นี่หว่าแต่ที่ผ่านมาพวกคุณไม่คิดจะทำกัน
อืมครับ
วันนี้กกพ.คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานออกมาบอกว่า
อืม
ปัญหาของค่าไฟฟ้าแพง
อืม
มาจากต้นทุนในการผลิต
อืม
ก่อนหน้านี้เราใช้ก๊าซจากอ่าวไทยก็คือก๊าซจากปตท.แต่ว่าช่วงเขาบอกว่าช่วงเปลี่ยนผ่านสัญญาเนี่ย
อืมอืม
นะครับ มันทำให้มันมีปัญหา ช่วงเขาเรียกว่าช่วงรอยต่อสัมปทาน
ครับ
ทำให้ก๊าซมันขาดไปประมาณ
อืม อืม
10-20% ทำให้ก๊าซมีราคาแพงก็เลยต้องสั่งซื้อก๊าซจากซาอุดิอาระเบียซึ่งเป็นก๊าซจากต่างประเทศทำให้ต้นทุนมันสูงขึ้น
อืม อืม
เมื่องวดที่แล้วนะ
ครับ
และณตอนนี้พลังงานมันถูกอ่ะ
อ่าฮะ อ่า
ทำไมต้องไปคิดต้นทุนนั้นอยู่
ครับอืมใช้ต้นทุนเก่า
เขาก็บอกมันต้องคิดต้นหน้าอย่างนู้นอย่างนี้เขาบอกอ้าว
เออ
แล้วบอกได้ไหมว่าไอ้ก๊าซที่ซื้อมาตอนนี้มันจะไปลดลงตอนไหน
<laughs> งวดหน้า
ท่านแถลงน่ารักมากโฆษกท่านแถลงว่าปัญหาเขาบอกว่าทางแก้ในการที่ทำให้ไฟฟ้าถูกลงคือประชาชนประหยัดไฟ
อืม อืม
ไม่ต้องบอกเขาก็ประหยัด
โอ้ยยิ่งถ้าเกิดไปเปิดดูนะ งบ การเงินของทั้งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตการไฟฟ้านครหลวงการไฟฟ้าภูมิภาคนะรวยกันพุงปิ้นคุณสุปัน
นี่ คุณศักดิ์ชัยพูด
กำไรบานเปะแล้วคุณยังจะมา เชือดเนื้อเถือหนังชาวบ้านกันอยู่เหรอ
ผมว่าผมจะไม่แวะแล้วนะผมแถมให้แล้วกัน พอโดน ค่าไฟขึ้นเต็มหน้าฟีดเนี่ย
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมีหน่วยงานไหนที่เกี่ยวข้องกับพลังงานออกมาแอะเรื่องสัญญาไหม
อืมไม่มี
การซื้อไฟล่วงหน้าสัญญาที่เปรียบประชาชนสัญญาสำรองไฟไม่มี
ถ้าใครได้ประโยชน์มากที่สุดในบรรดาสัญญานั้นเอกชนรายไหนได้ประโยชน์มากที่สุดตอนนี้ทุกคนก็รับรู้กันหมดแล้ว
ล่าสุดการไฟฟ้าฝ่ายผลิตออกมา นั่งเอเต้แถลงหน้าไม้นั่งหน้าเป็นเล่น
อืม
เรายินดีที่จะเปิดเผยสัญญาการซื้อไฟล่วงหน้า
อืม
แต่ ต้องรอให้คู่สัญญาคือบริษัทเอกชนยินยอมให้เราเปิด
อย่าพูดได้ดีกว่า
คุณศักดิ์ชัยเห็นอะไรไหม คุณศักดิ์ชัยท่านผู้ชมเห็นอะไรไหม
เออเป็นสัญญาทาสไงบางคนเขาถึงเรียกว่าสัญญาทาสไงถ้านายทาสไม่ไฟเขียวเนี่ย
แล้วบอก
ทำอะไรไม่ได้
แล้วย
อืม
ังจะหน้าเป็นเล่นต่ออีก
อืม
ดังนั้นเราคิดว่า
อืม
การทำสัญญานี้ชอบด้วยกฎหมาย เพราะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตทำตามมติของรัฐบาลและตามนโยบาย
ฮะ อืม
ตามข้อเสนอของกกพ.แล้วก็อะไรนะอะไร
คณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ
แล้วมีหน่วยงานหนึ่งผมจำไม่ได้ไอ้หน่วยงานนี้หายซับไปแล้วตอนแรกเนี่ยตอนแรกๆนะ ก่อนที่เขาจะบัวกันเนี่ยมีอยู่เรื่องอะไรนะพลังงานอะไรนะ
อืม
ผมจำไม่ได้เอาเรื่องเดี๋ยว
อืมอืม
ไปคิดได้
ครับ
นะครับ ซึ่ง การไฟฟ้าฝ่ายผลิตมีหน้าที่แค่ลงนาม
อืม
คือเหมือนกับบอกว่าฉันไม่รู้นะที่มันแพงเนี่ยก็คือรัฐบาล คิดราคามาตกลงมาแล้วฉันแค่ไปลงนามแค่นี้เอง
อืม อืม
ปัญหาคือประชาชนเดือดร้อนนะคุณเป็นรัฐบาลน่ะ
ครับ อืม
ทำไมตอนลงนามคุณไม่ดูว่าเฮ้ยคุณสามารถเปิดเผยสัญญาด้วยสิแล้วทำไมมันปกมันอะไรนักหนามันต้องปกปิดอ่ะ ถ้าคุณไปสุดใจคุณเปิดเผยดิ
อืมอืม ครับ อืม
และไอ้สัญญาแบบนี้ชอบทำกันจัง ประเภทเปิด
อืม
สัญญาไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดสัญญาไม่ได้ถ้า คู่สัญญาไม่ยินยอม
อืมถ้าคู่สัญญาไม่ยินยอมอืม อืม
ไม่สำนึกกันเลยเหรอว่ามันมีปัญหา
อืม เพราะมันเป็นกิจการสาธารณะ
ดูดิ เป็นกิจการสาธารณะนี่โง่
เออ ครับ
ผมขอได้ใช้คำนะโง่ตั้งแต่กทมยังไม่พอนี่โง่ยันรัฐบาลอีกอ่ะ
อืม อืมอืม
กทมสัญญารถไฟฟ้า
อืม อืม ครับ
เนี่ยยกตัวอย่างให้เห็น
อ่า
แล้วก็ขออนุญาตอีกสักประเด็นหนึ่งนะเรื่องไฟฟ้า
ครับ ฮะ <laughs> เครื่องติด
คือเราจะบอกเลยว่าประชาชนนู่นนี่นั่นอุปทานหมู่ไม่ใช่เขาเดือดร้อน
อ่าฮะ อืม
นะครับ
อืม
ผมก็เลยบอกว่าต้องช่วยกันเขย่าให้ได้แล้วก็ต้องทำให้มันเกิดมรรคเกิดผล
อืม ครับ
ตอนนี้บางคนเนี่ยนะแต่ก่อนเนี่ยด่ารัฐบาลประยุทธ์เป็นวรรคเป็นเวรนะด่าม.44 อ่ะ ตอนนี้บอกเอ๊ะตอนนี้ม.44
อือฮึ
มันยังอยู่ไหมได้ไหม
<laughs> ถามหาม44 <laughs> มันขึ้นรถเมล์เที่ยวสุดท้ายไปแล้วม 44
ก็ เริ่มเที่ยวสุดท้ายไปแล้วเนี่ยก็คือสิ่งที่เราจะบอกว่าเฮ้ยบางที
อ่า
มันต้องชัดเจนว่า เราต้องการอะไร
อืม
แล้วก็ ผมพาย้อนกลับไปนิดนึงนะ เมื่อตอนที่จะแปรรูปรัฐวิสาหกิจอ่ะ
ครับ
ใครเป็นคนบอกว่าเพื่อต้องการที่จะลดทอนอำนาจการผูกขาด ของการไฟฟ้าผลิต
อืม ครับ
เพราะว่า
อืม
กลัวว่าพอการไฟฟ้าฝ่ายผลิตไม่ได้อะไรอย่างใจก็สหภาพแรงงานรัฐวิสาหกิจการไฟฟ้าฝ่ายผลิตประเทศไทยก็จะเคลื่อนไหวชุมนุม
อืม อ่า
ก็บอกนี่คือการเสี่ยง
ครับ
ก็แปรรูปรัฐวิสาหกิจนะแปรรูปปตท.แล้วเป็นไง
อืม อืม
เรื่องก๊าซ NGV ผูกขาดนะ
อืม
ปตท.ไม่เห็นมีใครพูดอะไรสักอย่าง
อืม
ตอนแรกมีก๊าซ NGV ตอนแรกๆคุณศักดิ์ชัย
อืม
เติมทีรอเป็นชั่วโมงบางทีรถตู้ต้องขึ้นผู้โดยสารเลยอ่ะ
ครับ อืม
ไม่มีใครพูดเลยนี่คือการขายของหลังการแปรรูปนะ
ครับ อ่าฮะ
ตามต่อ
ครับ
ใครเป็นคนปลดล็อกน้ำตาลทราย
อืมอืมอืม
แต่ก่อนนี้บอกต้องเปิดเสรี
ครับ
น้ำตาลทรายจะได้ราคาถูกลงเพื่อมีการแข่งขันเกษตรกรชาวไร่อ้อยจะได้ประโยชน์
อืม
ตอนนี้น้ำตาล
เออ
เท่าไหร่32
ครับ
ตอนยังไม่ปลดล็อกเสรีกิโลละ18 บาท
อืม
จาก13ขึ้นมา18
เอาจริงๆนะคุณสุปันจนถึงตอนนี้เนี่ย โรงงานที่ได้สิทธิ์ในการผลิตน้ำตาลยังเป็นหน้าเดิมๆทั้งนั้นไม่มีรายใหม่เข้ามาเติมเลย
ผมถึงบอกว่า
อ่าฮะ ครับ
มันต้องให้รอบคอบผมถามพี่น้องเกษตรกรชาวไร่อ้อยเนี่ยทุกคนบักโกลงหมดอะ
อืม ครับ อืม
ไหน
อืม อืม
ไปดูดิคุณศักดิ์ชัยไปค้นสื่อดูดิ
ครับ
ใครบอกว่าพี่น้องเกษตรกรจะดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันปรับราคาอ้อยไม่ได้เพราะว่าราคาน้ำตาลมันถูกกดไปที่กิโลละ18
อืม อืม
บาท
อืม
ถ้าเราคลายล็อกตรงนี้ราคาน้ำตาลขยับขึ้นพี่น้องประชาวไร่อ้อยจะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดี
อ่าฮะ อืม
ตอนนี้เป็นไง
อืม ครับ
ผมไม่ได้
อืม
บอกว่าขั้วการเมืองไหนนะเราเป็นคนดูแต่อยากจะเตือนสติประชาชนว่าในเรื่องแบบนี้อย่าใช้ความชอบทางการเมืองเป็นตัวตัดสิน
อืม ครับ อ่า
แต่ก่อนนี้
ก็
พรรคการเมืองที่เรงชอบนี่ก็เฮ้ถูกหมด
อืม
ใครฟังอะไรไม่ฟังหรอก นี่ยังดีนะรถไฟไม่โดนแปรรูปนะ
ครับ <laughs>
รถไฟเขาก็สวนอยู่บ่อยๆบอกว่าที่ผมขาดทุนก็เพราะนี่ไงเพราะคุณเอาผมไปขึ้นผมเอาคุณไปรับใช้นโยบายพวกคุณไง
ก็ อืมอืม
กสมกก็เหมือนกัน บอกเนี่ยที่ผมเนี่ยคุณอย่ามาโทษผมบริหารไม่เป็น
ครับ
พอคุณคิดอะไรไม่ออกก็รถไฟฟรีรถเมล์ฟรี
อืม อืม
แล้วนี่คุณไม่เคยจ่าย
อ่าฮะ อืม
ตอบเขาไงอ่ะ
ก็มันก็เป็นแค่ขยะที่ถูกซุกไว้ใต้พรมมาโดยตลอดและยังไม่มีใครกล้าไปรื้อมัน อ่าฮะ
ในสมัยคุณสมศักดิ์โกศลสุขเป็นประธานสหภาพแรงงานการรถไฟเนี่ยเคยทำหนังสือหน้าจี้ไปที่ผู้ว่าการการรถไฟให้ทำหนังสือทวงหนี้รัฐบาล
อืม อืมอืมครับ
ผมบอกพี่ทำไมไม่ทำเองพี่สมศักดิ์บอกผมทำไม่ได้ผมไม่ใช่ผู้เสียหายโดยตรงผมเป็นสหภาพ
อืม อ่าอ่า
ต้องให้ผู้ว่าการไฟฟ้าทำ
อ่าฮะ ครับ
ไอ้ผู้ว่าการรถไฟ
อืมการรถไฟอ่าฮะ ครับ อืม
ไงอ่ะ
เออก็นี่ไง
อีกประเด็นนึง ทิ้งท้ายละฝากไว้
ครับ อ่าครับ
วันที่1วันแรงงาน
ใช่
ตอนนี้มี ในส่วนของผู้ใช้แรงงาน2กลุ่มตั้งพรรคการเมือง
อืมครับ
พรรคหนึ่งนำโดยคุณ สาวิตแก้วหวาน
ครับ
นะครับแล้วก็อีก
อืม
พรรคหนึ่ง
ครับ
โดยที่ผมจำชื่อไม่ได้เป็นอดีตสว
อืม
สายแรงงาน
เออฮะ ครับ
นะครับ
คุณพนัสหรือเปล่า
คุณพนัส
เออฮะแล้วเขาส่งผู้สมัครไหมเที่ยวนี้ส่งไหม
ส่ ง
อ๋อครับอืม
คุณของคุณสาวิตก็ส่งในนามพรรคพลังประชาธิปไตยใหม่
ครับ อืมอืมอืม
นะครับ เราส่งปาร์ตี้ลิสต์ก็ส่งเขต4คน4 เขตส่งแล้วก็
ครับ อ่า อ่าเป็นหัวเชื้อแล้วส่งปาร์ตี้ลิสต์ฮะ
คุณก็ส่งเยอะ
ครับ
ก็คือของคุณพนัสเนี่ยชูนโยบายธนาคารแรงงานอันนี้ผมเชียร์สุดฤทธิ์ทุกประตูเลย
อืม ครับ อืมอืม
ของคุณสาวินี่ เสนอเรื่องของการปฏิรูป
ครับ
กองทุนประกันสังคม
อืม
แล้วก็การปรับค่าแรงขั้นต่ำแบบขั้นบันได
ครับอืม
นะครับแล้วก็เรื่องของการจดทะเบียน เป็นสมาชิก
อืม
นะครับเขาเรียกว่าสภาแรงงานโลก
ครับ
ซึ่งที่ผ่านมาผมรู้ว่าเรายังไม่ได้ลงนามอะไรกับเขาเลยนะ
อ๋ออ่ะเห็นมีตัวแทนไปประชุม ILO กับเขาทุกปีทุกปีอ๋ออ๋อเออครับ
คุณจะไม่ลงนาม มันก็จะทำให้ในส่วนของ
อืม
ปัญหาของแรงงานเราเนี่ยมันไม่ได้ถูกกระตุ้นโดยสากลเนี่ย
อืม
นะครับ
ครับ
อันนี้เนี่ย
อ่า
น่าจะลองว่ากันดู
อ่า
คือบอกว่าในส่วนผู้ใช้แรงงานมีสองพรรคแล้วผมอยากรู้ว่าวันที่1ซึ่งเป็นวันแรงงานเนี่ยสองพรรคนี้จะมีท่าทียังไงต่อคุณภาพชีวิตของพี่น้องผู้ใช้แรงงาน
ครับ อืมอืม อืม ครับจะแสดงจะประกาศนโยบายหรือประกาศจุดยืนอะไร
จะเคลื่อนไหว
ในโอกาสวันแรงงานครับ วันนี้เราก็คงจะว่ากันตามนี้ต้องขอบคุณ
ครับ คุณอาจารย์
คุณสุปัน
อีกนิดเดียวลืมอีกนิดเดียว
เออว่าไงว่าไงว่าไง
โอ้ถ้าไม่พูดเรื่องนี้ตายนอนไม่หลับ
ครับเออฮะ <laughs> เหมือนลุงเลยนะนอนไม่หลับ
ได้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ย ในส่วนของ สหภาพแรงงานในการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเนี่ย
เออ
ส่งเทียบขอพบสื่อ จะขอเจรจา
สหภาพแรงงาน
ด้วยก็คือ
โอ
การไฟฟ้าฝ่าย
้
นี่ตอนนี้ผมรู้สึกสูญเสียพื้นที่อะไรเงี้ย
ครับครับ เออ
ผมแบบนี้ละกันนะคือตอนนี้พยายามจะพบสื่อแล้ว
อ๋อแต่เป็นสหภาพไม่ใช่เป็นผู้บริหาร
เป็นสหภาพ คือตอนนี้ถ้าไม่พูดตอนนี้นี่เขาหรือว่าเขาส่งสัญญาณอะไรกันให้ทางนี้เคลื่อนหรือเปล่าผมไม่รู้นะแต่ต้องการ
อ๋อ อืมอืม
เฮ้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือตอนนี้ถ้ามองสัญญาที่เป็นอยู่เนี่ย
ครับ
เอกชน กดทับ
อืมใช่ใช่ใช่ มันถูกมันถูกเรียกว่าครอบงำโดย เอกชนไปแล้วล่ะอ่าฮะ
นั่นแหละก็ตอนนี้พยายามดิ้นนะครับพยายามดิ้น
ครับ อืมอืมครับผม
ก็ลองดูดูว่าจะเป็นยังไงนะครับอ่ะไม่มีอะไรไม่มีอะไรแล้ววันนี้ต้องขอโทษอาจารย์ยุทธนะต้องขอโทษอาจารย์
อ่า ครับ ครับ อ่า งั้น